สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะไปดูความคืบหน้าสำคัญของกองทัพยูเครน ที่พวกเขานั้นสามารถเปิดหน้าแนวกองทัพรัสเซียได้ราวๆ สิบ กิโลเมตรสำหรับการรบกันในพื้นที่ของโอลิคลิฟ ส่วนรายละเอียดเนื้อหาข่าวนั้นจะเป็นเช่นไร แอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานข่าวของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับสถานการณ์การรบกันในยูเครน ซึ่งพื้นที่ที่มีความน่าสนใจก็คือพื้นที่ของโอลิคลิฟครับ และทางการของยูเครนนั้นก็สามารถเปิดหน้าแนวรบของทางรัสเซียได้เป็นระยะกว้างราวๆ สิบ กิโลเมตร และสามารถทำลายกำแพงชั้นแรกของทางรัสเซียได้สำเร็จ โดยพื้นที่การรบในบริเวณนี้ถือได้ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าเมืองนี้นั้นมันสามารถมุ่งหน้าตรงไปยังเมือง Tokmak ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารนั้นก็มองว่ายูเครนสามารถเคลื่อนทัพใหญ่เข้ามาโจมตีกองทัพรัสเซียในจุดนี้ได้ครับ หลังจากที่พวกเขานั้นสามารถเปิดหน้าแนวได้กว้างถึง สิบ กิโลเมตร ทางการของยูเครนสามารถใช้กำลังพลได้จำนวนราวๆ สอง กองพล หรือว่าทหารจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน นายถึง สองหมื่น นายครับซึ่งการรบในบริเวณนี้คาดว่ากองทัพของยูเครนนั้นจะใช้รูปแบบการจัดกรมผสมแบบกรมผสมหนัก มีจำนวนรถถังและยานเกราะในปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนการยิงสนับสนุนสำหรับการลุกนั้นก็จะใช้ปืนใหญ่สนามและปืนใหญ่อัตราจรเป็นผู้ช่วยนะครับในการยิงลูกยาว นอกจากนี้ทางการของยูเครนนั้นก็คงจะรอขีปนาวุธนะครับที่มีระยะยิง สามร้อย กิโลเมตรสำหรับการกุยทางในการบุกครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมหากทางการของยูเครนนั้นต้องการรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาก็คงต้องรอเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก สำหรับการครองอากาศให้ได้เสียก่อนนะครับ จึงจะทำการรุกได้อย่างเต็มที่ ไม่อย่างนั้นแล้วกองทัพของยูเครนอาจจะต้องเจอกับความเสี่ยงที่จะต้องสูญเสียเป็นจำนวนมาก หากว่าพวกเขานั้นยังไม่สามารถครองอากาศได้ครับส่วนแนวรบทางด้านอื่นๆนั้นก็ถือได้ว่ายังไม่ค่อยมีความเปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ทว่ากองทัพยูเครนก็สามารถทำผลงานได้ดีสำหรับสนามรบแถวแถวโนโวซินกา ส่วนการรบในบักมุตยูเครนก็ยึดพื้นที่ได้เรื่อยๆครับ และการรบที่อาบีอิฟกานั้นกองทัพรัสเซียก็ไม่สามารถเจาะแนวตั้งรับของทางยูเครนเข้า ส่วนการรบที่เคอร์มินาก็เช่นกันครับ กองทัพของยูเครนก็ยังสามารถตั้งรับได้อย่างเหนียวแน่นในพื้นที่ทั้งสองแห่งนี้ครับ โดยส่วนตัวของแอดมินแล้วแอดมินมองว่ากองกำลังของทางยูเครนนั้นยังไม่ทำการรบแบบบูมบามนะครับ พวกเขานั้นค่อยๆเจาะแนวตั้งรับของทางรัสเซีย ค่อยๆก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นคงนะครับ และปัจจัยที่กองทัพยูเครนต้องทำแบบนี้แอดมินคิดว่ากำลังพลของพวกเขานั้นก็ไม่ได้มีมากนะครับ ดังนั้นกองทัพยูเครนจึงไม่สามารถเสียกำลังพลไปแบบไม่จำเป็นได้ครับ ทั้งนี้พวกเขาก็คงจะต้องรออาวุธที่พร้อมกว่านี้ ยกตัวอย่างเช่นขีปนาวุธระยะยิง สามร้อย กิโลเมตร และการมาของเครื่องบินรบแบบ เอฟ สิบหก นะครับ ซึ่งถ้าอาวุธเหล่านี้ได้เดินทางมาที่ประเทศยูเครนแล้ว ก็จะทำให้การรุกของทางยูเครนมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น และสามารถลดการสูญเสียของพวกเขาลงได้ครับ และการสูญเสียของกองทัพรัสเซียประจำวันที่ สามสิบ มิถุนายน ทหารราบของพวกเขาก็เสียชีวิตไป ห้าร้อยสี่สิบ นาย รถถัง สาม คัน ยานเกราะ หก คัน รถขนส่งทางการทหาร ห้า คัน ปืนใหญ่สนาม สิบเอ็ด กระบอก ระบบจรวดและลำกล้อง สาม ระบบ และระบบป้องกันพลังอากาศ หนึ่ง ระบบครับ เอาล่ะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นๆกันบ้างนะครับ ซึ่งนี่ก็คือภาพการทำลายรถถังของทางรัสเซีย โดยทางการของยูเครนนั้นได้ใช้โดรนแบบ เอฟ พี วี บินเข้าไปโจมตีรถถังคันดังกล่าวของทางรัสเซียจากทางด้านหลัง จนทำให้รถถังคันดังกล่าวนั้นเกิดไฟลุกไหม้ และก็คาดว่ารถถังคันดังกล่าวนั้นน่าจะไม่สามารถนำกลับมาซ่อมแซมและใช้งานใหม่ได้อย่างแน่นอนครับ ส่วนคลิปที่สองคาดว่าน่าจะเป็นรถถังแบบ ที เก้าสิบ ของทางรัสเซียถูกทางการของยูเครนยิงโจมตีจนเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นครับ และสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับการรุกกลับของกองทัพยูเครนนั้น พวกเขาก็ยังคงทำการต่อสู้ต่อไปด้วยความกล้าหาญไม่ว่าทางกองทัพของรัสเซียนั้นจะทำการตั้งรับเอาไว้หนาแน่นสักเพียงใด แต่กองทัพของยูเครนก็ยังเต็มใจนะครับที่จะลุกไปข้างหน้า แม้ว่าในขณะนี้พวกเขาจะยังไม่ได้รับเครื่องบินรบที่จะมาทำการคุ้มกันพวกเขาทางอากาศก็ตาม และถึงแม้ว่าการรุกคืบไปข้างหน้านั้นมันจะไม่ได้มีความรวดเร็วอย่างที่หลายๆฝ่ายคาดหวังเอาไว้ แต่พวกเขานั้นก็ยังคงต่อสู้ต่อไปนะครับ ด้วยความสุขุมรอบคอบ และก็สามารถยึดพื้นที่กลับคืนมาได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ และสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ